สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของข้าวกล้องงอกเลยค่ะ เป็นที่ทราบกันแล้วนะคะว่าข้าวกล้องงอกนี่แหละค่ะ มีสารกาบามากกว่าปกติถึง 15 เท่าเลยนะคะ ในถ้วยนี้คือข้าวกล้องงอกที่เจ๊กุ้งทำเองนะคะ สามารถดูคลิปย้อนหลังได้ค่ะ บ่อยครั้งนะคะที่เราหุงข้าวกล้องงอกเนี่ยค่ะ อาจจะรู้สึกว่าแข็งนะคะ วันนี้มีเคล็ดลับในการหุงข้าวกล้องงอกมาฝากค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เจ๊กุ้งใช้ข้าวกล้องที่1ถ้วยนะคะ จากนั้นก็นำไปล้างค่ะ ตอนล้างข้าวกล้องงอกนะคะ ให้เบามือนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูค่ะ ล้างผ่านน้ำอย่างนี้นะคะ 1ครั้งค่ะ เดี๋ยวมาดูอัตราส่วนในการหุงกันนะคะ เจ๊กุ้งจะเบามือในการล้างนิดนึงค่ะ สำหรับข้าวกล้องงอกนะคะ หลังจากเราล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาดูอัตราส่วนกันเลยค่ะ เจ๊กุ้งใช้ข้าวกล้องที่1ถ้วยนะคะ ต่อน้ำ2ถ้วยนั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะ ข้าว1ถ้วยต่อน้ำ2ถ้วยนะคะ อย่าเพิ่งหุงนะคะ จากนั้นนะคะให้พักไว้ก่อน 10 นาทีค่ะ แช่ไว้ในหม้อแบบนี้แหละค่ะ 10 นาทีนะคะ ถ้าใครมีใบเตยหอมๆนะคะ สามารถใส่ลงไปได้ค่ะ โดยส่วนตัวเจ๊กุ้งก็จะใส่ใบเตยลงไปเล็กน้อยค่ะ หลังจากแช่ทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะ ก็ลงมือหุงได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็มีข้าวกล้องงอกนุ่มๆหอมๆไว้ทานแล้วค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ